ทุเรียนที่นี่อยู่บริเวณรอยเลื่อนนะคะรอยเลื่อนแม่จันที่นี่เองเนี่ยค่ะก็จะเกิดเรื่องของผลทางการเกษตรที่มีความแตกต่างจากอีกหลาย ๆ แห่ง เช่นข้าวเหนียวเขี้ยวงูข้าวหอมมะลินะคะข้าวหอมมะลิแม่จันแล้ววันนี้ยังเกิดอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของทุเรียนนะคะทุเรียนเป็นพันหมอนทองแต่พอมาปลูกบริเวณที่เรียกว่าเทือกเขานางนอนนะคะทุเรียนนางนอนของเรานะคะมีน้ำมีพื้นที่มีสิ่งแวดล้อมนะคะองค์ประกอบทุกอย่างที่รวมเข้ามาได้รสชาติใหม่อร่อยนะคะเชิญมาเที่ยวชมกันค่ะ
ผลผลิตปีนี้ต้นที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังอะค่ะจะประมาณ หก ปี แล้วก็ให้ผลผลิตแล้วเป็นปีที่สองนะคะ ต้นทุเรียนของเราจะมีจุดเด่นก็คือต้นเตี้ยนะคะ ตัดง่าย รสชาติก็จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อคัสตาร์ดนิดๆก็รสชาติอร่อยแตกต่างจากที่อื่นนะคะ
ที่บ้านสันต้นปุยตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่นี่เนี่ยครับมีพื้นที่ปลูกทุเรียน สามถึงสี่ร้อย ไร่นะครับ ปัจจุบันนี้ทุเรียนกำลังโตอย่างสวยงามนะครับทททนะครับร่วมกับทั้งอบจแล้วก็ทางหมู่บ้านสันต้นปุยนะครับ ก็จะจัดทำเส้นทางท่องเที่ยว ก็จะเน้นเรื่องของผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนนะครับ แต่ว่าเราจะกำหนดให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่มีการท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับ ที่นี่ก็จะมีบ้านพักโฮมสเตย์แล้วก็มีพักที่เป็นรีสอร์ทสวยๆที่มี background ที่เป็นขุนน้ำนางนอนเนี่ยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนครับ มาสัมผัสวิถีชีวิตวัฒนธรรม ชาติพันธุ์ที่มีหลากหลายที่หมู่บ้านสันต้นปุยครับ